พี่ปายก็ได้เล่นนะครับ ผมก็ได้เล่น
ติดนึบ Happy birthday วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ไครนะครับวันนี้ ปลายปั่นไม่มีนะครับ มีแต่ปลายหรอ แอดมินทำงาน ดีจ้าน้องปู หายปวดฟันยังปวดฟันนิดหน่อยครับ ใกล้หายแล้ว ชาเขียวปั่นหวานน้อยไม่ขายครับ
เนสกาแฟเอสเปรสโซ่เข้มๆระวังฟังเพลงไหมครับ
เดี๋ยวเพลงก่อน
อืม เข้ม เอสเปรสโซ่ตัวจริง
เอสเปรสโซ่ตัวจริง
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast ซองเขียวกลับอยากให้คุณลอง
ไปไหนกันพี่ตีไปใครครับ ไปซ้อมละครวันนี้ครับ ไปบล็อกที่ แม่คุณคนสวย ออฟปั่นหอได้เดี๋ยวเอาออฟไปปั่นให้นะ ครับแม่
ไม่เขาบอกว่าพี่แอมจ่ายให้แต่ไม่ทำไมเขารู้จักเบอร์ป้าพี่แอมไหนพี่ไม่รู้
อ๋อขอบคุณครับจ่ายไปแล้วเหรอ
บอกว่าเดี๋ยวจะโอนให้ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ อันอันน้องข้างหลังใคร
อันนั้นลูกชายค่ะ
โอ้ลูกชายเอาฝากฝากเงินให้ลูกชายกินขนมหน่อยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะจ้า
โอ้ขอบคุณ
ทำไมรู้จักเบอร์โทรของ
ป้าเขาไม่รู้เหมือนกันครับ
ร้านน้ำโคน
ขอบคุณครับ
แม่ไม่รู้นะว่าหนูพอดีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าหนูไลฟ์สดให้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะวันนั้นแม่ขายอยู่สี่แก้วแหละ
โอ้
ลูกค้าแฟนคลับ
ขอบคุณครับ
จ้าขอบ
บอกให้คุณได้เข้า ว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณ
ทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณขอ
ยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าไฟกันตายไปหลาย
น้องน่าสงสารมากนะครับ
นามสกุลผม
น้องเหมือน
ของคุณทั้งชี
เหมือน
วิตยอมพลีให้เลย
อาจจะ เนี่ยน้อง ไม่รู้เดี๋ยวผมพาดู
ครับพี่กัน
ขอบคุณครับอ่าสู้ๆนะครับสุดหล่อ เก่งนะ ครับสู้ๆนะครับ
เสกอะไรให้คุณสนใจมาใกล้กับผม
น้องน่าสงสาร
หายใจของผมเพื่อคุณผู้เดียว เพราะคุณ มีค่ากว่าสิ่งไหนไหนยอมเททั้งใจไม่ว่าอะไรเต็มใจให้คุณ
มีค่ะ
จะท่องตำราทุก
น่าสงสารน้องเอาเผือก ทอดให้น้อง ไม่ใช่ไม่เอาเผือกทอดให้
คนเดียวไม่เลี้ยวมองใคร อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจ
คุณยายน่าสงสารไม่รู้ว่าวันหนึ่งขายได้กี่แก้วไง ก็อุดหนุนคุณยายทุกวัน ตอนแต่เห็นวันให้ แต่ไปสี่สิบบาทก็บอกยายไม่ต้องทอน ยายก็เลยติปไปสิบห้าบาท
ให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวิตยอมพลีให้ วันใดคุณมีหัวใจเก็บไว้ให้ผม มันคงสุขสมมีคุณและผมในงานวิวาห์จะไม่นอกใจให้ฉันสูงในดังเช่นดาราได้โปรดจันทราบอกว่าลัญญาว่าผมรักเธอ
บอกว่า ไอออฟมันซื้ออะไรไปเยอะแยะเนี่ย ช่วยเหลือกันครับ มันอยู่ในยุคโควิดที่นี่ก็ขายของไม่ได้ดีหรอกครับ
ฝนตกอีกแล้
ก็อุดหนุนกัน
คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไปเท่านั้น เท่านั้น คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่
นี่ซื้อช้างเลยวะ
คนละร้อยพอดี
โอ้
ลูกชิ้นร้อยผลไม้ร้อย
เออ เรื่องจบ
นี่ฟังเพลงใต้หน่อยดิ
เพลงอะไรอะ
รักคนอ้อรอ
ไม่มีในพรีเมียมแล้ว
พรีเมียมเหรอ เดี๋ยวจะไปสมัคร YouTube Premium อยู่
เอ้า ต้องพรีเมียมแล้วไหม
ไม่มีแบบครอบครัวเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่แค่คนเดียว
เฮ้ยโย เฮ้ยเย่เย่ โอ้เก้าพันแล้วอ่ะผมขอแชร์สักสี่พันแล้วกันวันนี้
เอ้ยขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
เอาขอเสียงหน่อยพี่น้องเออ ในว่าน้องไม่ขี้หก ในว่าน้องไม่จริงใจ แรงทำไร
ว่าไม่มีใครสักคน
พี่โบพี่โบคืออะไรอ่ะ
พี่บ้าหรือเปล่า
พี่พี่ไม่หล่อเหรอ
พี่โบ
กับคนจนอ้อรอคืออะไรเนาะ
อ้อรอ
ยังไง
ไม่รู้เรื่องเลยวะ
อ้าวตกหลุมรักน้องคุดดัก เอาไว้ ขึ้นไม่ได้เวียนว่ายลอยคอ จมตายเปล่าช้ำใจไม่รอ คนอ้อรอไม่มีหัวใจ รอพี่บ่าวแต่สาวนุก คนอื่นทุกไม่เป็นไร น้องโอรอเพียงรักเม็ดใจให้นานแค่ไหนก็รอ เปลี่ยนเพลงทำไม มันจ้าเหลือเกิน รุ่มรักน้องคุดดัก เอาไว้ ขึ้นไม่ได้เวียนว่ายลอยคอ จมตายเปล่าช้ำใจ ไม่รอ อ๋อโบะแปลว่าไม่รอ
โอ้ อ้อรอล่ะ
อ้อรอนี่รอก่อน แปลว่าหลายใจ
อ๋อ
อ๋อ
อ้อรอ
อื่นทุกไม่เป็นอะไรอ้อรอหลายใจนี่
อืม
ที่ยังรักเม็ดใจ นานแค่ไหน พร้อมกันพี่น้อง ตกหลุมรักน้องคุดดัก เอาไว้ ขึ้นไม่ได้เวียนว่ายลอยคอ จมใต้ภาพช้ำใจ ไม่รอ คนอ่อ ไม่มีหัวใจ ผมได้
อ่า
ลูกชิ้นหนึ่งร้อยบาท ฝรั่งสองลูกแคนตาลูปหนึ่งเปียง <laughs> มันแก้วอีกสองลูกนะ
อ่า
อ่า สองร้อยบาทพอดีพี่ปายให้ไปร้อยหนึ่ง
อืม
อ่าพี่ปายเลี้ยงน้ำด้วย
อ่า
แล้วก็ผมก็
เอ้ยคนแบบนี้เนี่ย ใช้เงินเป็น
ใช้เงินเป็นเนาะให้ร้อยก็หมดร้อยนะฮะ ให้พันก็ไม่ทอนอ่ะ
อ่า
<laughs> โอ้ เฮ้ยดีว่ะ พรีเมียมอ่ะ
แล้ว
น่าสนใจ
แต่ก่อนใช้กับใคร
ใช้กับพี่วีตอนนี้พี่วีเตะออกจากครอบครัวแล้ว โอ้ เอ ซี ดี ซี หน่อยไหม เราจะเป็นวัยรุ่นอเมริกาครับผม
เฮ้ย เขาต้องตกตะลึงเรา
อ๋อต้องตกตะลึง
ไม่มีใครสนใจเราเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยมีคนสนใจเรา
โอ้มาแล้ว แนวอยู่แนวอยากมาแล้วครับพี่น้อง มาจากลอสแอนเจลิส สวัสดีทุกคน
ช่วงนั่งยังเนี่ย
ทักทายทักทาย นี่แหละเขาเรียกว่าสนใจความเรียกร้อง
เรียกร้องความสนใจ
อ่า ต้องมีคนแก้อย่างนี้ ห้าโมงเย็นนะครับไปแชร์ teaser teaser ด้วยนะครับผมเดี๋ยวหน้าเฟซผมเลย เพลงใหม่อัปเดตนะครับผม โอ้สวัสดีครับบายสวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบาย น่ากินน่ากิน ฮะ ไปได้มากินนี่แล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่พี่สิงห์มิวสิก ครับโอ้ สวัสดีครับพี่สิงห์มิวสิก ทำไมทำหน้าตาเดินหนีอ่ะ
อะไร
ผมซื้อของมาฝากพี่นะ
อ๋อเอาเหรออุ้ยมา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 
ครับ สามร้อยบาทนะพี่นะ
ฮะ
สามร้อย
ไปซ้อมก่อนไปไปซ้อมก่อนไป
กินไซนี่
เอาอาหาร
กินไซ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับที่ส่งอาหารมาให้นุกกับเทนะครับดูสิเห็นไหมวันนี้ไม่สิงห์สิงห์ไม่มีอาหารกินเลยนะครับ ก็
พวกจะสงสารเนี่ย
อีหลี ผมมีเขากินก็เลยก็เลยเขาส่งดูสิเขาเขาส่งมาให้สองสองอันก็เลยแบ่งให้เขาคนละอันดูดิ
อ๋อ
แบบแต่คืนแล้วเขานางกิน สงสารมากนะครับสงสารมาก เดะ ตอนนี้ตนสารเพิ่นนี่หลี มึงที่ล่ะเอาไปให้เพิ่นปั๊บเพิ่นห่มกินบนนิ้วเขาเนาะ แล้วตีเขาหิวเขาไหม
มึงไม่เขากินเลยมั้งเนี่ย
ผมมีเขาป่ะอยู่นี่
บอกมันมันหน่อยมันมีจะเขาตรงห้องไหม
นี่แม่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 
สงสารเลยอ่ะ
ไม่โอ้ยข้าว เค เอฟ ซี มันยังไงไม่รู้
เพราะเอาเอาไปเพิ่นว่าแตกหุ่มมากินเลยไหม
เออเขา
มันมี
บอกเอาเอาไปเอาเอาไปให้เพิ่นแล้วไอ้เคเอฟ
เออเออ
ซี หนึ่งถังแล้วก็กุ้ง
เออแมน
กุ้งเผาแล้วก็ปลาเผา
ไอ้ตัวเล่าไว้
มันไม่ต้องกินอย่างเดียวบ้างอยู่มั้งนี่ว่า
เอ้ยปักโอ้ยหนวด
เฮ้ยอย่าอายสิอย่าอายสิ
คุณหนวด หนวดปักแก้มกู
น้ำก็เบิดเด้
ครับก็ขอบคุณ
คิดคิดถึงคิดถึง
F ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี มากๆนะครับที่ส่งอาหารมาให้ก็ไม่ใช่ว่ากินแค่เราได้กิน
ไล่สวนป่ะนี่
ได้
ไล่สด
ได้ได้กินทั้งทั้งวงเลย
ก็บอกว่าอะไรสวนแต่ยางมากกันเลย มีแต่กูว่าเรื่องกินเหล้าเพื่อนนี่
ฮะ
กินกับไผล่ะ
กินผู้เดียวเลยเหรอ
ดีแล้วผู้เดียวนั่นอย่าไปโยนอย่าไปโยนคนอื่น
ไอ้ชอบโยนไปทั่วที่ทั่วแดนนะ
นี่ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับนี่
เออตัวเนี้ย
ผมโยนหรือเปล่าเจ๊
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้วบ่นี่
ว่าผมกินคนเดียวใช่ไหมเจ๊
เอาสั่งเขาตัวพี่ไปเอา
สีหนาเราบอกคำเดิม สีหนาเราบอกมัน
จะบอกลูก
เปียงกันมันมาต้องบอกดิ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้
เอาเด้อ กันมึงคำมาต้องบอกดิ
ผมมุ่งมาซะบอกตีมึงเนี่ย
ไม่มา
แม่บอกได้บ้านด้วยกันเลยเนี่ยกูเรียนน้ำมึงเด้อ
นัดกันมาหรือเปล่าคุณนัดกันมาหรือเปล่า
เราจะปิดไลฟ์แล้วนะครับโอ้หมื่นคนที่ตัวเพื่อนแต่ละ
เอาออฟได้เปล่า
แมนครับ
อะไรมาจากบ้านผมดิ
แมนเลยว่าจะมาดิ
กินไหมกินกินไหมพี่พี่เอฟกินขึ้นมา
ขอบคุณมากเลยครับอยากนี่อยากกินข้าวผัด
ข้าวเช้าของเรา เอามาชิมมึงเลยเหรอชิมได้นะ
อันนี้คืออะไรพี่นุ๊ก
เอาไปชิมไปชิม ไอ้นุกจะกินยังเนี่ย
กินไป
บอยจะกินยังเนี่ย
กินไป
เฮ้ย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 ลูกกินลูกกินเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเออยังยังยัง
เอาคุณกล้าห้ามผมเหรอผมแค่ผมจะกิน
เอาให้กินให้กิน
มุกเอามุกเอาไป
มีมีข้าวไหม ชิมิสิกมีข้าวไหม
กินยังจะกินยังกัน
กิน
เอาจะกินยังไงบ้างขอพัดข้าวลูกชิ้นจะเอายังกินบ่
ข้าวผัดป่ะ อะไรวะ
บ่ได้มันบ่ฮู้เรื่องมันมาไหมมันมาไหมมันบ่รู้มันเลยมา
เห็นไหมนี่ผมบอกถ้าผมบอกกับพี่พิสิทธิ์แล้วถ้าถ้าหายไปจากบ้านสิงห์สองวันคือตามไม่ทันนะฮะ
บักโจลูกกับบังหันน่ะ
ตามไม่ทันเลย
มุกโจยานเนาะมุกโจยานต้องเป็นลูกหนีเนาะ นี่ยังคอมเมนต์มามาเนี่ยแม่
สี่โมงเราต้องกินเขาคอยสั่งเขาไปห้อง
เอาเรียบดีหนี
นี่เรียกเขาแหม่ก็จงไว้ให้นี่
มัน
นี่ นี่ จงไว้ให้ไปโดยเฉพาะนี่ เอาไป
เอา
จงไว้ให้โดยเฉพาะ
คอยดี
นี่แป้งเกินกินเหนียวเหนียว
มามา
นี่กินเหลือ
เอาแตงแตงกวาให้มังไอ้ออมกินน้ำหน่อย
นี่นี่ของออฟอยู่เนี่ย
เฮ้ยโจนี่น่ารักนี่
เอา คุยเบิ้ลดิคุยกินเบิ้ลเลย
ขอบคุณครับทุกคน เอาผมมีของนั่งนั่งก่อนหาของนั่งก่อน เอาจานอันแกะอันลูกชิ้นลง
อันนั่งของแก้วไหนวะ
นี่ไงจาน แต่ลูกชิ้นมันหนึ่งร้อยบาทเลยนะเยอะมาก
ซื้อมาเลยนี่
อยู่ไอ้ก้อนมาหอดเลยล่ะ
เอาซื้อตั้งกินของกัน
บ่เดี๋ยว กาใส่มาดิสีไม่สีก็ใช้งานกันเลยเลี้ยงเขา
บ่มี
ที่มันคิดว่าจะไม่ได้กินมันอีกหาไม่กินเนี่ยว่าเห็น ดีนะพี่พี่แฟนคลับส่งมา
อืม
เออแต่ว่า
เครื่องร้อนมากครับทุกคนครับ ใส่ฟิลเตอร์น้ำแหละ แม่นตัวเกี่ยวอยู่
แต่วันนี้เมียเมซอนกินแน่ เจ๊ไป
เอ้า เจ๊อุ่นมา
เลยครับ ครับ ไปไปไปนั่งกัน
ไปไหน
นั่งนั่งนั่งนี่
เดี๋ยวแต่งไป
แต่งแล้ว
ไอ้
สามหมื่น
มึงกินบ่นี่ พี่ไม่กินบ่นี่ กินบ่นี่
กินดูกินดู แล้วขาหนึ่งขาหนึ่ง
เอาขาหนึ่งไป
เออพอพอหายไปเลย
ขาหนึ่งให้เพิ่นเหรอ
เอาไปเลยพี่เออ อ่ะ
ขอเลยนะขาดิ
เอาเอา เอาจิ้มนะ
เอาจิ้มเลย โอเลน
อ่ะกินข้าว เค เอฟ ซี นี่แหละเนาะ บอกมากไปจะเสีย
เผา
ฮะ
กุ้งเผา
อ๋อพอดีพอดี
ไอ้ไอ้บอกอยากกินอันมือเปื่อนแต่มีคนแกะให้กินอยู่นะ
บอ
ไปกินหมูไปครับลูก
วันนี้มีซอนมีวันนี้เจ๊เจ๊
ไป
ไอเมซอนมีวันนี้เมซอนมี
ออฟหล่อขึ้นนะพุ่นอ่ะ
กินแล้ว
เพิ่นยานเขาปิดไหลเพิ่นก็ย่องเขาเสร็จแล้ว อ๋อหล่อจริงเหรอ นี่น้ำจิ้มเอ่อ อะไรเขาเรียก อันไอ้ลูกชิ้น
ยังไง
เออเดี๋ยวเขาจะปิดผมจะปิดไลฟ์นะครับผมจะกินข้าวแล้ว บ๊ายบายครับ เอาบ๊ายบายครับทุกคนฝากด้วยนะครับสิงห์มิวสิกครับผม
เอ
ครับเจอกันพรุ่งนี้
ถ้าคนครบหนึ่งหมื่นพี่ปายจะ
ไม่เดี๋ยว
เตะจะแก้ผ้ากลางเสาหลักเมือง
เอ้าทำไม
ขอนแก่นนะ
เต้เลยวะ
อย่าพูดอย่างนั้น
เอางี้ไป
อย่าพูดอย่างนั้น
ครั้งก่อนผมดูดดื่มกับไปแล้ว
เอาละ
แต่ถ้าคุณครบหนึ่งหมื่นครั้งนี้
เอา
เตะ
ครับ
อาจุบคอพี่ฟ้าใสไป
อ่านิดนึงจูบนิดนึง
หนึ่งหมื่นเอา
ไม่ไม่
เอ้าทำได้
ไม่
ไม่ได้ก่อน
ฟ้าใสอะไรคุณเอาคนอื่นมาสิ
ผมกับไปเสียสละจูดดูดเอ่อจอกกอดดูดดื่ม
ไม่เสียดายหรอกคุณอยากกอดอยู่แล้ว
เอ้าไปน่ะไง
ไปเขาก็อยากกอดในใจอ่ะแต่เขาเล่นตัว
ทั้งนั้นคุณเหมือนกันทั้งนั้นคุณเหมือนกัน
อย่างนี้เอาเอาเท่ากันเลย
อ่ะ
กอดกันกับพี่ฟ้าใสเอา
อ่ากอดแบบ
อะไรวะ
เอาไหม
คะแนนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ยังเจอไป
เขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วไงกับคะแนน
คือเขาไม่มีคนท้าอะไรเลยคุณมาท้าผมทำเพื่ออะไรเนี่ย
เอาครั้งก่อนสิงเขา
นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นป่ะเนี่ย
ชอบอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ผมบอกว่าถ้าคนครบสิงสิง มีหนึ่งหมื่นคน เอ๊ะจะกอดกับพี่เหมือนไปกับควายแบบดูดดื่มตอนจบคอน
เดี๋ยวถามก่อน ถามถามก่อนถามก่อน
หิวเข่าเด้
เขาอยู่เอสพีไม่ใช่หรอ
เอ้า
อย่างผมเป็นซิงมิวสิกผมช่วย
เรคคอร์ด
กอดแต่
เออ
เอพีมาช่วยผมไง
เราไปไม่แก
ความรักมันข้ามสายพันธุ์ได้
หน้าเจ๊
เอ้ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่สายพันธุ์แบบนี้
ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กับไปจะช่วยถ่าย
ฮ่าฮ่าวะ
โอเคไหมหนึ่งหมื่นคน
เขาต้องการอะไรเขาต้องการคุณรุ่น
เอา โอเคไหมโอเคไหมเอาจอแล้ว
โอเคไหมโอเคไหม
พี่กับไปแล้วไงครั้งก่อนโอเคไหม
ดูก็ยังไม่ได้เลย
โอ้
เออ
เอ้ยอันนี้อันนี้ใจไม่ได้วะ
เอาไหมเอาไหม
ถ้ากลัวไม่ล่ะ
ไม่โอ้
เอ้า
โอ้เสียใจเออ
น่าเสียใจ
กอดกับพี่เขาต้องกอดอยู่แล้วต้องกอดกันอยู่แล้ว
กอดแบบกอดแบบดูดดื่มเหมือนผมกับปาย
มันต้องกอดไปดูไปกอดธรรมดาได้แหละ
มาดูเดิมดูเดิม
เพื่อนหนึ่งหมื่นคนเอาเถอะ
เอา
ไม่ไม่ดิไม่กินของอยู่
ทุกคนก็ฝากให้ถึงหนึ่งหมื่นแล้วกันนะครับแต่จะได้ชมเซอร์ไพรส์แน่นอน
อ่าเต๊ะเต๊ะเต๊ะสัญญาเต๊ะเอามาใกล้ๆเต๊ะเต๊ะสัญญาก่อน
จากคุณเต้ตัวคุณต่อ เอา เอาเอา
พี่นุกพี่นุก นี่ไงเขาว่าพี่นุกต้องกอดปลายคืนไง
แมนดอกแมนดอก
สัญญาเขา
อ่า เอาไหมเอาไหม เอาก็เอาดีไม่ต้องเกรงใจใครทั้งนั้น
พวกมึงเนี่ยชอบแกล้งไง ชอบแกล้งเหรอ
รู้ว่าเขาเขินอ่ะน่ะน่ะ
เอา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 คะแนนไปเอาคะแนนไป
อ่า ไม่
เอาแก้มคะแนนไป
ไม่ไม่
เอายังไงมึงก็ยกมือใส่พี่เขาอย่างเดียว
กอดได้เยอะดูดื่ม
เอาของแก้มโจไป
ไม่ธรรมดา
มันจะเป็นพวกกูคนเดียวได้เหรอไม่คนอื่นไม่มีเลยเหรอ
โอ้พี่ก็ ไง
เดี๋ยวพี่ยังเหลือ
ซีมิวสิกเออ
เฮ้ยคุณตัวหลักไง
ไม่มีใครต้องกะไม่มีใครเม้นกูเลยเนี่ย มิ้นเตลมือเหอะ
ต้องหักที่เคยสาบไปบ่ ไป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 โหลโหลโหลหนึ่งสองสามสี่ไปไหม
ฮะ
ไอ้เจ๊
ลืมลูกชิ้นเหรอเออว่ะ โอ้โอ้ผมเอามาไม่หมดหรอกครับโอ้ขอบคุณครับพี่
เขามาให้ผมนะเมื่อกี้ กูไปซื้อตอนไหน
คอยอย่าไปซื้อร้านนึงกันคอยลืม
น้ำเขาบอกน้ำไม่กินน้ำนะ
โอ้ทำบาปเขาจะป่ะ
เอามาจ่อ
ลืมลูกชิ้นเอามาเบิร์ดครับ
ไม่ไม่
นี่เอาไหมเอาไหม
มาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
นี่ขอบคุณด้วยนะครับอเมซอนที่ซื้อให้นุกด้วยนะครับ
พี่ครับไอพี่มาเองเหรอครับ
เอา จะปิดไลฟ์แล้วทุกคน กินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย
เอาค่าน้ำมันให้เขาไหม
เจอกันครับสิงห์มิวสิกนะครับผม
เยอะ
คือสับร้อนแล้วหิวข้าวผมขออนุญาตกินข้าวก่อน